ว้าด หน่อขึ้นกอครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อนะครับที่พาพี่น้องมาหาหน่อไม้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในดงหน่อไม้แล้วเนาะครับเนาะ หลังจากเดินทางมาหลังจากบ่ได้มาหาหลายมื้อแล้วครับ นำพี่น้องมาหาหน่อไม้นำกันครับ
หน่อสวยๆ สวยมาก
อืม เอาจับถึงบ่
ถึงอยู่
หน่อพ้นดินครับพี่น้อง หน่อพ้นดินแบบมันเกิดไกลกอนะครับเนาะ มันงามอยู่ครับหน่อนี่ อืม สวยๆครับพี่น้อง ตรงนี้ก็มีหน่อ อยู่ข้างใน
อืม
แต่มันจะอยู่ในหลืบหน่อยนึง เอายากๆหน่อย ไม่มี ไม่มีรูมือสอดเข้าไปเลยเฮ้ย น้ำก็ไล่ลายนะครับ ป่าไผ่
ใช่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  มีดคม
มีดมันคมอยู่แต่ว่ามันมีหม่องอันนี้ มันมีหม่องตัด ติดงานี่นะ โอ้นี่เหลือบแห้ง
กว่าจะได้
นี่เหลือบแห้งครับพี่น้อง น้องงามอยู่ครับ ปวดอันนี้เลยวะ ปวดไหล่เลยเมื่อกี้เก่ง น้องงามอยู่ครับ สวยๆครับกลางกอ โอ้ย
กว่าจะได้
อืม นี่อยู่ตรงจุดเดียวนี่สีหนอง นี่หม่องเดียวเลยพี่น้องกอนี่ว่าท่านเบิดครับมันมีแหนงอยู่อยู่ อันนี้ก็คือยังหม่องที่หมดเข้าไปเอาวังหันเนาะนี่ สีแหนงสีหยอดงามครับ ไป น้องงามงามครับพี่น้อง หน่อสวยๆไม่ผู้ใดเขา เห็นห้อยกระเจ้าไม้ดอกครับประมาณ สองสามมื้อเมื่อกี้นะครับเพราะว่า เห็นห้อยกระเจ้าตัดไปมันแห้งๆอยู่ไหมครับมันบ่สดๆใหม่ๆ แต่เมื่อวานเขามาเนาะนี่คือสิ เซ็ตเขาเจ้าแล้วล่ะนี่ เอามันขาดแล้ว
ตรงนี้ต้องมุดไปจะไม่ต้น
เออ นี่ครับพี่น้อง น้องงามๆเลยครับ สวยๆครับ พี่น้องครับหน่อไม้ขึ้นกอเด้อครับวันนี้สองสองยอด แต่ก่อนไม่ท่านเห็นอยู่พะนะ เบิ่งเลย มองเข้าไป เห็นยัง หน่ออะไรหน่อใหญ่เบ้อเร่อเทอ ยังไม่เห็นเหรอ
อืม
เออนั่นแหละ แล้วก็นู่นใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมนู่น
ไกลสุดไกลเลยนะ
หน่อเหลืองๆเอออยู่ฝั่งโน้น สับลงลึกๆหน่อยนึง
มันหยุด
เออนั่นแหละเผื่อมันมีท่อนข้างล่างอ่อนๆ
อืมก็แล้ว
ขาดไป
ก็แล้ว ทั้งลูกก็แบบ
น่าจะเข้าทางนู้นแหละเพราะว่าตอนเราไปดูเราไปส่องดูทางนู้น โอ้
กว่าจะได้ไหม
เงาอยู่
น้อยใหญ่
มาตรงตรงถึงไหม อืม ในหลายขออยู่ดอกครับนี่มันเป็นนอกถึงกอเนาะ ขออ่อนๆก็มี หนึ่งข้อสองข้อสามข้อ ข้างบน มีขออ่อนๆมันอยู่ก่อนข้ออ่อนสามท่อน ครับปลายมัน
โอ้ยก็ออกไปแล้ว ตาเต่าเลยครับ สวยๆสวยๆ เอ้ย อืม
แดงจึ่งครึ่งอยู่งามเนาะ
อืมงาม สวยงามสวยงาม
ไอ้ก่อนนะเบิ่งหน่อนี่ก่อน พี่น้องก็เบิ่งหน่อไม้นี่แหละพี่น้อง
จะมีใจเสียม
ใช้เสียม เห็นไหมครับผมแดงๆ หน่อขึ้นกอ พู้นพู้น ยาวอัดลาดเลยพี่น้องเอ้ย แม่นมาช้ากว่านี้คือสิขึ้นไปพู้นละฮอดปลายพู้นละคือ เห็นยังพี่ก่อน
เอาใจมิดก็ได้นี่
มันแข็งบ่ล่ะ ถ้าเสียมสับออกมาเลย
มาแล้ว เดี๋ยวนะไป
มาถอดกระเป๋าออกมันของน้ำ
ลืม อืม
จับเอาทั้งหลังเลยโผล่มาแล้ว ว้าด หน่อขึ้นกอครับพี่น้อง ต้องตัดออกแล้วบัดนี้ หน่อใหญ่หน่อยาว ยอดงามๆครับพี่น้อง ยอดต้องหั่นละโอ้โหก่อน เต็มกระตาแล้วกระตาแรก
อืมเต็มปากกา
ตาแรกเราเต็มไปแล้ว ยอดนี้ก็กำลังงามพี่น้องกำลังโผล่ ยอดกำลังต้มเสริมแซ่บๆพอกินนี่แหละครับเนี่ย
ไปได้ไปได้
อืมมะเขาก็ขึ้นสูงกว่านั้นอีกเออ นั่นแหละ นั่งเอิดเอิดเอิดเดี๋ยว มันมียอดนี้ไงพี่กรณ์แล้วก็อีกยอดหนึ่งข้างบนนะเป็นยอดขึ้นกอ อันนี้ใช้มีดได้อยู่
ปวดขี้จริงไงท่าน
ปวดขี้เหรอ
เออ
เอาตัดก่อนตัดก่อนเดี๋ยวค่อยไปขี้ กินเยอะสิปวดขี้ โอ้ยแทนที่จะตัดนั้นข้างล่างนั้น
มันแข็ง
ข้อนั้นเลยไม่ได้เลยเสียดาย สวยงามครับ
ก็เลี้ยวไปมาที
มันขึ้นกอนิดนึงนะเราว่า เพราะว่าเรามองเห็นฐานมันมันสวยอยู่นะ
อืม
แต่เราไม่เห็นยอด แต่ว่าเราว่ามันขึ้นกอแหละ แต่ยังขึ้นไม่สูง
มันต้องดึง
เออ
โอ้ยอันนี้เต็ม
มันต้องดึงใช่ไหม
เออ
น้ำมันเยอะเลยครับ เขาทำอะไร ฉีดยาฆ่าหญ้า
นั่น
พ่นยาหรือว่าขี่เรือ
พ่นยาไป
มันเสียงอยู่ใกล้ๆเรา หรือว่าฉีดยาไล่ยุง พ่นควันบอก
ก็
น้ำเยอะมากเลยนี่
ขึ้นมีดมาดิ
ระวังหัวเข่านะ น้ำตรงพื้น น้ำปักหลัง ไม่ใช่น้ำหรอก มันเป็น เอออันเนี้ย กิ่งมันยื่นออกมา เออ หลุดแล้ว อืม สวยมากเลย ไม่ใช่ว่าเราสับพอดึงออกมาปุ๊บตรงยอดเขาหักไปแล้ว
เออ
<laughs> ตรงยอดก็หักไปแล้วจะขำมากพี่ก่อน นี่พี่น้อง ยอดงามมาก ข้างล่างยังมีขออ่อนๆอยู่นะครับนี่ อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง พี่กรณ์ลำนั้นเข้าไปยังพี่กรณ์ เห็นไหมลำต่อหน้าพี่เนี่ย มันขึ้นกอแต่ว่าไม่รู้ว่ามันสูงหรือยัง เขียวๆน่าจะสูงอะไรเนาะ อันนี้ก็งามครับพี่น้อง สองยอดนะครับกอนี้ ยอดอวบอวบพี่น้อง แนมไกลๆคือจังอวบๆอยู่ มาฮอดแล้วคือจัง จ้อยแหงแสอยู่แต่พี่น้อง นี่ครับเอา <coughs> นี่ครับพี่น้อง ยอดหนึ่งยังอีกยอดหนึ่ง ลงเลิกแห้งบ่ได้นะมันแข็งว่ะ อันนี้ก็งามอยู่ครับนี่ นี่ครับพี่น้อง มองกันเนาะงามๆครับ อุ๊ย
อะไร
น้ำ พี่น้องครับเดี๋ยวพามาเบิ่งนอนี่เลยพี่น้อง นองามงามงามที่สุดสำหรับวันนี้เลยล่ะนี่
สำหรับคนนี้ใช่ไหม
สวยมากพี่กรณ์เออ สวยที่สุด สำหรับคลิปนี้เลย คุณนะตั้งจนเต็มเลยเห็นปะ
ว้าว
อืม ขาดแล้ว ก็สิเคลียร์ออกยากแหน่จักหน่อยมันลึก อุ๊ย โอ้ย หนาม มันติดงานี่แหม มา ออกมา โอ้ ติดงาไม้แห้ง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะก่อนก็สิออกมา อืม <laughs> โอ้ย ไปลงล็อกกันคืน มันเข้าล็อกนั่นเด้บัดนี้ อืม มันเข้าไปอิหยังล่ะอยู่หั้น อือ
อือฮึ อืมกว่าจะได้
เอ้า มาติดงามนี่อีกแล้ว อือ
อืม
อืม โอ้ย น้อง
อืมสวย
น้องงามครับ เทิงเอายากเทิงงาม อื้อ เสียดายหม้องนี้ก่อน นี่
อืม
ขาวจั๊วะอยู่ ไปเล็มเอาดีๆได้อยู่มั้งนี่
อยู่ข้างใน
อ่ะ เออ มันอยู่ทางใน
ตัดยาก
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ มาเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องนี่ก็ได้หน่อแบบหน่อตาเต่าจั่งซี้เนาะ นี่ อันนี้ถุงถุงนี้สิเป็นหน่อน้อยครับพี่น้อง เป็นหน่อตาเต่าน้อยแล้วก็ในตะกร้านี่สิเป็นหน่อแบบหน่อยาวๆจั่งซี้เนาะ
อืมหน่อใหญ่ๆ
อันนี้ครับเอาไปเฮียเอาเมียเรือนให้อีแม่เลาตัดเอาเนาะ นี่หาเที่ยตรงนี้มันใช้ได้ครับ บ่ทันตัดมัน ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบนะครับก็สิพากันเดินทางเมียเรือนแล้วครับพี่น้อง น้ำก็น้ำกินก็เบิดแล้วเนาะครับเนาะเอามาสองขวดครับ ก็เดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ